แมวมึงอะนวดเก่งนะเนี่ย นวด ดูดิ เชน ไอ้อ้วน มันอย่างนี้คือมันไม่เอาหรือว่ามันอะไร
นวด
ใครสอนมา แล้วใครแพ้ให้เห็นหน้ามันเลย เห็นหน้ามัน โหมันขูดกูแล้วเจ็บอ่ะ ตัวเองหันมาทางนี้ให้เห็นหน้ามันตรงนี้ หมอนวดมือหนึ่ง ตัวเองซูมมานี่ซูมมาตรงนี้ นวดนานมาก ดูนะดูสายตามันดิดูสายตามันดูสายตามันเห็นป่ะเห็นสายตาป่ะ